สวัสดีครับนักท่องเที่ยวที่ชอบแนวท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินะ
ตอนนี้เรามาถึงคลองสังเน่ห์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปล่องเรือชมวิถีธรรมชาติหรือ Little Amazon กัน เดี๋ยวไปดูกันเป็นไง สวัสดีครับ มาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ ตอนนี้เราพาทุกคนมาทำกิจกรรมครับ วิถีชุมชนนะ Little Amazon ที่คลองสังเน่ห์นะ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ใช้เวลาล่องประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ไปได้ลำละ2คน 500 บาทครับ อ่ะ เข้าไปดู อ่ะพี่ครับ เรียนเชิญให้คนมาเที่ยวที่นี่หน่อยครับ
สวัสดีครับนักท่องเที่ยวที่ชอบแนวท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ สามารถที่จะมาล่องเรือนะครับที่คลองสังเน่ห์หรือว่า Little Amazon ตะกั่วป่าของบ้านเรานะครับของพื้นที่ในละแวกของเขาหลักนะฮะ ใช้ระยะการเดินทางนะฮะก็ไม่ไกลจากเขาหลักนะใช้ประมาณ30 นาที แล้วก็ล่องเรือนะชมธรรมชาติ แล้วก็ที่นี่เป็นจุดไฮไลท์ของผมนะครับคือจะมีรากไทรโบราณนะครับซึ่งท่านสามารถที่จะดู รูปภาพจากตรงนั้นได้ว่ามันเป็นยังไงมั่งคือไฮไลท์ของที่นี่นะครับมันเป็นภาพที่สวยๆนะฮะแล้วก็มุมมองที่สวยเหมาะสำหรับ ท่านที่ต้องการที่จะหามุมมองนะครับแล้วก็จัดชุดสวยๆมาถ่ายรูปได้เลยนะยินดีต้อนรับครับผมครับสวัสดีครับผม
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นที่อยู่เบอร์โทรมาให้นะครับ แล้วก็ภาพสวยๆนะครับ
ได้ โอเค
เรากำลังจะไปดูจุดไฮไลท์ของที่นี่นะ พี่เขาบอกให้ไปครับ เดี๋ยวเราจะดูซิ เดี๋ยวมาไม่ถึง ต้องเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะ นี่ โอ้ เดินไม่ง่ายนะครับ อุ้ย
รากไทรโบราณ
โอ้ ตอนนี้เรามาถึงรากไทรโบราณ จุดนี้แบบชิคมากอะ จุดเนี้ยชิคมาก เดี๋ยวเราถ่ายรูปเก๋ๆไปดู เราจะพาทุกคนลุยขึ้นไปที่
โอเค
ต้นไทรนะ จุดนี้ชิคมาก แล้วตอนนี้เราภารกิจเราครับ ขึ้นมาอยู่ตรง เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ต้นอะไรนะ
ต้นไทรฮะรากไทรโบราณ
อ๋อ ต้นรากไทรโบราณเลยนะครับเนี่ย เราลุยเดินเข้ามานะ ก็เหนื่อยเหมือนกัน ใครมาต้องเข้ามาถ่ายรูปตรงนี้ พี่บอกไม่งั้นเดี๋ยวมาไม่ถึงครับ ไทรพวกนี้น่าจะอายุนานมากใช่ไหมพี่
อายุก็มันหลายร้อยปีฮะมันหลาย generation มันรุ่นต่อรุ่นรากเล็กๆตัวนี้ต่อไปมันก็จะใหญ่นะครับมันก็ใหญ่ไปเรื่อย
คลองสังเน่ห์นะครับป่าพรุแนะนำเลยนะ ให้ทุกคนมาเที่ยวกันครับ แล้วมาถ่ายรูปชิคๆแบบเราเนี่ย เดี๋ยวถ่ายรูปชิคๆไปโชว์ เนี่ยทางที่เข้ามาต้องเป็นสภาพเนี้ย ต้องลุยกันเข้ามาเนี่ย มีรองเท้าบูทเนี่ย แล้วเดินแล้วก็จะหนึบๆนะ โอ้ย มาแล้วครับ
Thank you เดี๋ยวถ่ายให้วันนี้
มาแล้วครับ นี่ครับ เหมือนเรามาตลาดน้ำเปล่าวะ <laughs> บ๊ายบายหุยมากันเยอะเลย อ่ะเกอร์พูดกล้องหน่อยกลัวไหม
ไม่กลัว
กลัวไหม อ่ะเดี๋ยวไปดูว่ามีธรรมชาติอะไรให้ดูกันบ้างนะครับ1 ชั่วโมง ตอนนี้ครับเรามาล่องเรือ อยู่ในคลองสังเน่ห์นะครับ เป็นการดูวิถีชุมชนนะ ธรรมชาติป่าพรุนะครับ ก็คือลำหนึ่งมาได้2คนนะ500 บาท ระยะทางประมาณ3 กิโลเศษๆนะครับ ไปกลับทางเดียวกันนะ ก็มีธรรมชาติให้เราดูนะครับ แล้วก็มีพวกสัตว์
นู่น
หลายๆอย่าง เช่นงู
นู่นอีกตัวนอนอยู่
นก ลิง ไหนครับ โอ้
โน่นโน่นโน่น
มีงู มีงูนี่
อยู่กล้องทอง
โอเค
อันนี้ลูกอะไรครับเนี่ย
การเข้ามาที่นี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับมีงู
อะไรครับเนี่ยครับลูกอะไรครับ
เนี่ยครับ นี่ข้างหน้าเป็นอย่างนี้บรรยากาศ ตอนนี้ทุกคนกำลังตื่นเต้นกับนกงู นกอะไรนะ นกเงือก นกเงือก
นู่นนู่นมาป้อนเหยื่ออยู่นู่น
นี่ อ้าว เหมือนเจอคนรู้จักเลยนะครับ
นี่จะขับขึ้นฝั่งแล้วเนี่ยดูดิโอ้โห VIP มากเลย
ไหนวะ
ไม่ก็ข้า
กล้า
กลางง่วง
นี่ครับ เราเก็บบรรยากาศถ่ายรูปกันอยู่นี่
มาหันมาเนี่ยหันมา นี่พี่หันมาทางต้นนี้ประมาณกี่ปีครับ
ด้านหลังเราเนี่ยเป็นจุดที่คนนิยมมาถ่ายกับลากไซนะ
ประมาณกี่ปีครับ
แก่กว่าลุงอ่ะ
ใครล่องมาก็มายืนถ่ายชิคๆตรงนี้ได้
แถวอีก
100 กว่าได้อยู่แล้ว
เลยครับ
ครับ
โอเค ไปกันต่อ นี่ มาเรื่อยๆครับ อากาศดีมาก ตอนนี้ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับ อ่ะ ไปกันต่อ นี่ งูเต็มๆ
อ่อน
มันนอนได้โดยที่มันแบบไม่ตกลง
นะกิ่งมัน
โอ้โห
กิ่งข้างทาง
งู เมื่อกี้งูแบบนอนบนกิ่งแบบเล็กมากอะลุงเขาบอกว่ากลัว งูเล็กกลัวงูใหญ่กินอีกทีนะ เขาเลยต้องหลบ โอเค เรากำลังจะต้องกลับแล้วนะครับ นี่บรรยากาศของคลองสังเน่นะ ก็ร่มรื่นดีครับ ใครมาแนะนำเลยนี่ที่นี่เขาเรียกว่า Little Amazon นะ โอเค อ่ะ ไปลุย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายกับต้นไทรต้นนี้นะเดี๋ยวเราจะมีภาพหมู่ครับ
กล้องมาเหรอ
หลังจากเราล่องเรือมา สักพักนะ เราจะรู้ว่าแบบมีธรรมชาติสวยงามที่อยู่ในแบบคลองสังเน่ห์เยอะนะ โดยเฉพาะรากไทรในบางจุดที่แบบ โน้มออกมาเป็นแบบลักษณะอุโมงค์หรือว่าการล้มของมันนะ มันทำให้ภาพมันคนที่ถ่ายรูปอะจะถ่ายออกมาแบบค่อนข้างชิคเลยเนี่ย โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ให้กับ Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย